ไม่ คืออยู่
มันกินสองขันที่ว่ามันเยอะ
<laughs>
ขาดึงอยู่หรอก อ้าวเว้ยตัวร้านเยอะกับร้านหนูสิจนน่ะเนาะ
โอ้ย ครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับผม ก็ออกมาผมมาปากันเช่นเคยอีกแล้วครับพี่น้องกับพานนุครับผม พานขวดแล้วก็พานใหญ่ปูจิ้ม คือเก่าครับผมสามเสียนวะนี่ เออ คนหนึ่งก็แย่ปลาไหลหัวมุมแต่ว่าคนหนึ่งนั่นเกี่ยวยาให้งัว <laughs> ก็ให้มาหาหลัวปลาไหลแต่ว่าไปเกี่ยวยาจักยังไงดูนั่น เสียนขวดเนี่ยมันยังไงเนี่ยตัว <laughs> ไปพี่น้อง จะหาหลุนหาดูหาสายไป ก็ได้สายเบ็ดยังมีกี่คันดอกสักสิบกว่าลังนี่แหละ ฟังหนุนนั่นแย่จนพุ่นหมดเลย ทางนี้ยังหารูมีเห็นเลย อ่ะเดี๋ยว นี่นะครับนี่ยกไว้รูหนึ่ง รูใต้น้ำ มีแต่ แง่สักหน่อยกัน อ่า พอคือคืออยู่นี่จกเอาหอยออกตัวหนึ่งหอยวาง อ่ะเดี๋ยว เสียบเหยื่อแง่ก็เลย ไหนเหยื่อ เงียบไว้จักน้อยลอง เทินรูงามอยู่ ดูเขาใน เขาเนี่ยเขาในมาเนี่ยครับ เงียบไว้ อืม โอเค สวย พันยาอีก เดี๋ยวเวลาปลาไหลดึงพันยาที่ยากอีก อืม อ๋อเดี๋ยวพันไว้กันนี่เลยครับ อืมโอเคไป ดูต่อครับ ไปพี่น้อง ได้เวลาเนี่ย จะได้ ไปลุ้นกันไปลุ้นกัน
เอ้ยวันนั้น ใช้เพชรไม่หลายหลังสิบหกตัวถ้าว่าตัวงามๆจ้ะ
ว่าถ้ารุ่นแบบแบบแบบเมื่อวานเนาะ ว่าถ้ารุ่นแบบเมื่อวานนี่คักอยู่แล้ว
เอ้มาว่านี่ปลามันตัวงามเลย
สี่หาลูกน่ะเห็นไหมล่ะ นู่นนะครับบ่อ กลางหน้านู่นไป เดี๋ยวไปลุ้นกันครับพี่น้อง
แหมนี่ไงสามแค่ โอ้โหตัวลมพัด
มาลองลุ้นดูพี่น้อง กินอยู่ คันโอ้ยฟางทะลุดึงกิน ปลาก็ดึงกินปันหวาเล่นนู่นอันหนึ่งก็กำลังจกหนึ่งอันหนึ่งกำลังใส่ถุงเอาละ คักอยู่พี่น้องเอ้ยนู่น เราก็มาลุ้นนี่แหละนี่ คือคือ คือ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  อืม โอ้ยจีได้จกหรอวะ ออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยสำใจ โอ้ จกจนเจ็บเล็บครบหมด โอ้ไปไป ไปลุ้นก่อน ที่หกกับที่เจ็ด
โอ้ไปนี่พวกขายลอตเตอรี่มา ที่แถลงเบานี่ที่มีผู้หามาหรอก กูเห็นเวลายังหาคนที่ไหนสองร้อยนี่
โอ้ย วะ สายเข่งเปรี้ย พี่น้อง ดูสาย เข่งเปี้ย แต่ว่าจากแบบไหน ต้องดึงดูก่อน โอ้ทำไมน้ำลุกบูบ อืม อยู่ พี่น้องเลย โอ้ยรูหน่อยๆ รูหน่อยทำไมตัวทำนี้ แม่เจ้าเลยพี่น้อง ขึ้นฝั่งดีกว่าครับ เพื่อความปลอดภัย เออเอาคักๆเอา อืม โอเคครับ ก็นั่นดิ อันนี้ก็จักยังไง สุดสายแต่ว่า ดูดู มันมีคือแล้วมันมาแบบนี้ โอ้หนูละวะอยู่ต่ำ จีได้โจกกี่ละวะนี่ ไง โจกเลยนี่ ฮึจีขึ้น ขึ้นฮึจีโจก ขึ้นหรือจะจกจกหรือจะขึ้น โอ้ มีแต่งามๆน่ะ สวย มา ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง กินอยู่แบบไหน โอ้ อยู่ถึงไหนแล้วพี่น้อง โอ้สิได้จกช่วยซึ่งนี้แล้วพี่น้องเอ้ย ยังไง โอ้ตัวงามอยู่พี่น้องสู้อยู่โอเคเดี๋ยวจกช่วยทางนี้ก่อน อืม ขึ้นมาแล้วพี่น้อง อุ้ย งามๆเลย จก เป็นจกหลัดทางใต้ครับ โอเคไป เดี๋ยวใส่ถุงครับพี่น้อง มารุ่นนี้อีกตัวพี่น้องโอ้ย คอแห้งเลยครับ มาไกลแล้ว รวนด้า แหมพอตัด <coughs> หายหนาวเราก็รวนคักเลย จะเป็นยังไง ลองดู โอ้โอ้ไม่กันอะไร โอ้ข่ายพี่น้องเลย โอ้ปลาไหลหน่อย ข่าย ไม่ คืออยู่
มันกินสองขันที่ว่ามันเยอะ
<laughs>
ขาดึงอยู่หรอก อ้าวเว้ยตัวร้านเยอะกับร้านหนูสิจนน่ะเนาะ
โอ้ยที่ว่ารูใหญ่ก็รูนี่รูเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
เออ
ก็ พอกินดูนี่ก็ไปดึงเอา พวกนุ่นมันคือยังหยิกลงเอา
<laughs> คือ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 
เออคือจิ
อืมตัวงามอยู่
เต็มสองกิโลให้อยู่หรอก
อืม โอเค ไปเดี๋ยวค่อยไปลุ้นแต้มกันกับบานอีกทีหนึ่งครับพี่น้อง ของผมกด ของผม สวยไป
ตื่นมากับกันนี่เลย ลืมอยู่ว่ะเออกูลืมอะไรวะ
นาที นาทีหาอยู่กันนี่
โอ้สะใจไปสองตัว
ไปพี่น้อง คืออยู่นี่ น่าจะได้อยู่ห้ากิโล ของอีกเจ้าหนึ่งก็นู่นแล้วครับนู่นสามถุงปุ๋ย น่าจะได้อยู่อันนั้นเจ้านั้นน่าจะได้อยู่ ระยะทางไปกลับ
ทิ้งกันอีกเลย
โอเคพี่น้องไปยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับก็เดี๋ยวจะพาไปหาอยู่หากินทางไหนก็เดี๋ยวก็ติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม โอเควันนี้ก็ถือว่าหมานสุดๆแล้วขอบคุณครับสวัสดีครับ กำลัง อัน
สักสักกิโล